เจริญพร วันนี้เรามาศึกษากันเรื่อง ประเทศไทยวัยชรา เป็นไงฟังชื่อแล้วรู้สึกว่าทั้งประเทศของเราทั้งตัวของเราเนี่ยดูแก่กันไปถนัดเลยไม่เอ่ย อาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้นะว่าเป็นประเทศไทยวัยแก้วเนี่ย ยังรู้สึกว่าเริ่มสดใสเรืองรองขึ้นมานะ แต่โดยเนื้อหาหลักก็มีว่า ปัจจุบันเริ่มมีการพูดหนาหูขึ้นว่าสังคมไทยเนี่ย เริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่ความเป็นสังคมผู้สูงอายุนะ คือคนที่อายุเกิน 60 ปีมีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 กลับมีสัดส่วนที่น้อยลงไปเรื่อยๆ ทำให้ สัดส่วนคนที่อยู่ในวัยทำงานเนี่ยมันมีน้อยลง จึงเกิดความกังวลกันว่าแล้วคนที่ต้องทำงานมาเลี้ยงดูผู้สูงอายุเนี่ยก็ต้องรับภาระหนักขึ้นหนักขึ้น สังคมไทยเราเองจะไปไหวหรือเปล่า ตรงเรื่องนี้นะ ประเด็นเรื่องว่าสังคมไทยเริ่มเข้าสู่วัยชราเนี่ยอยากจะฝากข้อคิดพวกเราเองเอาไว้2เรื่อง เรื่องที่1คือ เอ๊ะ แล้วคนทำงานเราจะมีพอไหม เมื่อคนสูงอายุเพิ่มขึ้น ตรงเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้ว ไม่น่าห่วง ถ้าต้องมีคำว่าถ้านะ มีการบริหารจัดการที่ดี เพราะจริงๆเมื่อคนมีอายุยืนขึ้นเนี่ยอายุยาวมากขึ้นนั้นก็หมายถึงว่า ตอนอายุ60เนี่ยจริงๆสุขภาพก็ยังพอได้นะ ปกติเราจะกำหนดเกษียณกันส่วนใหญ่ที่60นี่ใช่ไหม แต่พอคนอายุยืนมากขึ้นก็ช่วง60ก็ยังพอทำงานไหวเนี่ยทำไมเราไม่ขยับอายุเกษียณมา65หรือ70ล่ะ ทั้งหมดอยู่ที่การบริหารจัดการเท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆอันนี้ถ้าสังเกตดูจะพบว่าในหลายๆวงการเริ่มมีการขยับตัวแล้ว เช่น ในระบบของผู้พิพากษาระบบของอัยการ ก็มีการเป็นผู้พิพากษาอาวุโสคือ60ปีแล้วเกษียณ แต่พอเกษียณแล้วก็ไม่ต้องกลับไปเลี้ยงหลานที่บ้านไปนอน อยู่บ้านหรือไปอยู่บ้านพักคนชราไม่ต้อง ยังสามารถทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาต่อได้แต่ว่าไม่จับงานบริหาร อัยการอาวุโสก็เหมือนกันเกษียณ60ปั๊บก็วางเรื่องงานบริหารแต่ทำหน้าที่อัยการอย่างเดียวเขาบอกกลับเป็นผลดีเพราะจริงๆอัยการกับผู้พิพากษายังไม่พอ พอมีผู้ที่เกษียณแล้วเนี่ยมาช่วยเสริมเป็นอัยการอาวุโสผู้พิพากษาอาวุโส ระบบกลับลงตัวมากขึ้น ตอนนี้มีการปรับแก้กฎหมายใหม่เอาเป็นว่าขยับเวลาเกษียณไปเลย จนไปถึงนู่น65 70ไปเลยเนี่ยแต่ค่อยๆเพิ่มเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อไม่ตัดโอกาสคนที่ขึ้นมาบริหารถ้าแก้พรวดพลาด60ปีพลุบเดียวขยับเกษียณไป70เป็นไงเอ่ยคนที่เป็น อัยการสูงสุดเป็น ตำแหน่งบริหารสูงๆของผู้พิพากษาของอัยการก็จะอยู่ตรงนั้นเป็น10 ปีทำให้รุ่นหลังๆเนี่ยก็ต้องรอกันตำแหน่งไม่มีการขยับกันเลยเขาเลยค่อยๆขยับทีละปีทีละปีทีละปีขยับไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยทำให้ไม่เกิดการชะงักงันในการขยับตำแหน่งด้านการบริหาร ตรงนี้เป็นตัวอย่างว่าทุกอย่างอยู่ที่การบริหารจัดการเท่านั้นเอง เมื่อคนอายุยืนขึ้นมันดีอยู่แล้วเนี่ยก็ดีสิสุขภาพดีขึ้นเนี่ยอายุยืนมากขึ้น เรื่องการทำงานแล้วก็ขยับเวลาสักหน่อยเดียวก็จบ โอเคว่าอายุมากขึ้นงานหนักๆที่ใช้แรงงานหนักๆเช่นไปแบกหามก่อสร้างอาจจะทำลำบากขึ้นนะแล้วก็หาทางเพิ่มพูน ทักษะอย่างอื่นที่ว่าแม้สูงอายุก็สามารถทำได้ ในหลายๆแวดวงทำได้อยู่แล้วหมอทำได้งานวิชาการทำได้ หมอ60เกษียณก็เห็นเปิดคลินิกกันเยอะแยะมากมายเนี่ยกลับเป็นว่าผู้สูงอายุกลับมีประสบการณ์ชีวิตมากถ้าทำดีๆทักษะที่มีอยู่จะเป็นนักบัญชีนักกฎหมายจะเป็นวิศวกรสถาปนิกเนี่ยสามารถทำได้ทั้งนั้นในส่วนใหญ่ จะมีข้อจำกัดหน่อยก็งานที่ใช้แรงงานหนักๆเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าขยับปรับระบบให้ลงตัวเนี่ยก็จะสามารถ ทำให้ทุกคนในสังคมเนี่ย60แล้วไม่ต้องไปนอนอยู่บ้าน เฉยๆซึ่งมันน่าเบื่อแต่ว่าสามารถใช้ฝีมือความรู้ความสามารถตัวเองให้เกิดประโยชน์เต็มที่ ทุกอย่างอยู่ที่ระบบการบริหารจัดการเท่านั้นเอง เพราะระบบอะไรที่มันอยู่ของมันมานานๆเนี่ยนะพอจะขยับทีปั๊บเนี่ยมันมีผลสะเทือนทั้งนั้นแหละเอ๊ะถ้าเกิดขยับเกษียณไปแล้วเนี่ยยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างปัญหาที่จะเกิดขึ้น เอ๊ะถ้าเป็นบริษัทเอกชน พออายุ60ยังไม่เกษียณไปเกษียณ65บริษัทบอกว่าไม่เอาละเพราะว่ารู้สึกว่าค่าจ้างตอนอายุ60มันแพง <coughs> ถ้าจ้างต่อปุ๊บเนี่ยเงินเดือนต้องจ่ายแพงๆสู้จ้างคน20 30 40เนี่ยดูแล้วเงินเดือนมันถูกกันเยอะ บริษัทต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น หรือว่าในแง่ ภายในคือเอ๊ะไม่ยอมเกษียณสักทีรุ่นหลังๆจะเติบโตขึ้นมาก็ชักจะเริ่มลำบาก แล้วเขาอายุมากขึ้นบางครั้งการตัดสินใจบางอย่างอาจจะมีช้าลงความสุขุมรอบคอบประสบการณ์ชีวิตเพิ่มขึ้นแต่ว่าความฉับไวในการตัดสินใจบางอย่างอาจจะเริ่มช้าลงมีส่วนเหมือนกัน ก็อยู่ที่การจัดการว่า ในแต่ละแวดวง อาชีพเนี่ย ควรจะทำยังไงให้คนเนี่ยถึงแม้60ถ้าสุขภาพแข็งแรงสามารถทำงานได้แต่สามารถแก้ไขข้อจำกัดเหล่านี้โดยพบกันครึ่งทางเช่นว่าถ้าค่าแรงถ้าแพงเนี่ยยอมขยับลดสักนิดได้ไหม ประเมินมีคนๆไปใช้ระบบการประเมินไม่ใช่ว่าอัตโนมัติว่าไล่ไปเรื่อยๆเงินเดือนขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่ยอมขยับลดว่าเงินเดือนอยู่กับที่หรือยอมลดหน่อยนึง บริษัทก็ได้คนมีความรู้มีประสบการณ์ทำงานแล้วคนคนนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ศักยภาพตัวเองโดยที่ว่าไม่อยู่60ปั๊บชีวิตว่างเปล่าไปเลยเนี่ย ก็สมประโยชน์ซึ่งกันและกันพบกันครึ่งทาง ทั้งหมดอยู่ที่การบริหารจัดการอย่างเดียว อย่าลืมนะ เราลองมองดูประเทศจีนตอนนี้เนี่ยประชากร 1,300 กว่าล้านคน ทั่วโลกกำลังดูจีนมากเลยเพราะทะยานขึ้นมาตลอด30 ปีเนี่ยโตเอาโตเอาโตเอาโตเร็วที่สุดในโลกเลยน่าตื่นตาตื่นใจ แต่เนี่ยเกิดขึ้นจากคนคนหนึ่งนะคือเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ย เจ้าของปรัชญาที่ว่าแมวสีอะไรไม่สำคัญขอให้จับหนูได้ก็ถือว่าเป็นแมวดีเนี่ย แล้วเริ่มเอาเศรษฐกิจระบบการตลาดเข้าไปสู่ประเทศจีนพลิกประเทศจีนเนี่ยจากคนมีรายได้ต่อหัวต่ำมากทะยานพรวดขึ้นมาอยู่แถวหน้าของโลกเลยเนี่ย ตอนเติ้งเสี่ยวผิงผลักดันระบบเศรษฐกิจการตลาดเข้าประเทศจีนแล้วเปลี่ยนวิถีชีวิตของคน 1,300 กว่าล้านคนนะ ในปีค.ศ. 1978 เนี่ย ตอนนั้นเติ้งเสี่ยวผิงมีอายุได้75 ปีแล้วนะ เรียกว่าชรายิ่งกว่าชราอีกปกติ60เกษียณใช่ไหมนานๆหน่อยก็65เต็มที่ก็70เนี่ยอย่างผู้พิพากษาอาวุโสอัยการอาวุโสก็ยังอยู่แค่70แต่เติ้งเสี่ยวผิงพลิกประเทศใหญ่ที่สุดในโลก 1,300 กว่าล้านคนเนี่ยตอนอายุ75แล้วทำได้สำเร็จด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะชราหรือไม่ชรา ทำงานได้หรือทำงานไม่ได้สุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ใจ ของเรานั่นเอง ถ้าหัวใจเรายังไม่ชราเนี่ยอายุเพิ่มขึ้นประสบการณ์ชีวิตความสุขุมรอบคอบที่เพิ่มขึ้นจะทำให้เราเองสามารถใช้ประโยชน์เนี่ย สร้างประโยชน์ได้มากกว่าเก่า เราเลือกเอานะ ว่าเราจะเป็นคนชราที่ทำอะไรไม่ค่อยได้หรือว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่มากด้วยประสบการณ์แล้วมีไฟในตัวที่พร้อมจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวสังคมประเทศชาติและโลกเนี่ยได้เสมอ ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเราโดยสรุปคือ เรื่องขาดแคลนแรงงานไม่น่ากลัวถ้า สามารถมีระบบการบริหารจัดการที่ดีช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันแก้ปัญหา สังคมจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ คราวนี้มาถึงประเด็นที่สองว่าแล้วตัวของพวกเราแต่ละคนเนี่ย บางท่านก็เริ่มจะชราบ้างแล้วนะถ้าเกิน60หรือ65ไปบางท่านบอกว่ายังไม่ชรานะเพิ่ง20 30 40เนี่ยแต่อีกหน่อยเราก็ต้องชราเหมือนกัน ถามว่าเราควรจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจของเราเองอย่างไรบ้าง มีตัวอย่างนะสังคมคนชราคือสังคมญี่ปุ่นเนี่ยคนสูงอายุเยอะมากเลยคนเกิน60เนี่ย คิดเป็นสัดส่วนเกิน 20% ของประเทศนะ แน่นอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาตมาเองไปเห็นมาก็เห็นบางอย่าง มันก็สะท้อนใจดีเหมือนกันเพราะคนญี่ปุ่นตอนหนุ่มสาวขยันมากเลยใช่ไหม ทำงานทุ่มชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวเลยเก็บเงินเก็บทองตั้งเนื้อตั้งตัวให้ได้ประหยัดขยันทุ่มเททำงานหนัก แต่พอสูงอายุแล้วส่วนใหญ่ไปอยู่บ้านพักคนชรา วันๆก็บางทีก็นั่งเล่นไพ่กันนะ บางคนก็ไปเล่นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นลูกกลมๆเนี่ยคล้ายๆกอล์ฟนะแต่หัวตีมันใหญ่ๆอ่ะเหมาะกับผู้สูงอายุแล้วก็นั่งตีกระแทกให้เข้าโกเนี่ย ก็พูดง่ายๆว่าหาอะไรก็ได้ทำให้ฆ่าเวลาไปวันๆหนึ่งเพื่อ รอ วันที่จะจากโลกนี้ไป พูดตรงๆคือรอความตายอ่ะไปอยู่นั่งรอคือชีวิตนี้ก็อยู่รอเวลาเท่านั้นเอง แล้วบ้านพักคนชราเนี่ยค่าใช้จ่ายแพงด้วยนะคิดเงินไทยวันหนึ่ง 4,000 บาทเนี่ย ถ้าระดับเลิศๆเนี่ยยิ่งกว่านั้นอีกค่าใช้จ่ายเดือนเป็นแสนก็เอาเงินเก็บที่ทำงานมาทั้งชีวิตเนี่ย เอามานั่งทยอยจ่าย รอเวลา อย่างนี้แล้วก็ เป็นช่วงเวลาชราที่น่าเบื่อแน่เหงา น่าเห็นใจน่าสงสารสรุปคือว่าแล้วที่เหนื่อยมาทั้งชีวิตเนี่ยเหนื่อยมาทำไม มานั่งรอเวลาว่าจะจากโลกนี้เมื่อไหร่เหรอป๊อกเดี๋ยวก็ไปคนนึงอ้าวเดี๋ยวห้องนั้นก็ไปคนห้องนี้ก็ไปคนเนี่ย รอบๆตัวเหลียวซ้ายแลขวามีแต่ผู้เฒ่าทั้งนั้นเลยเนี่ยในบ้านพักคนชราเนี่ยปีนึงลูกก็มาเยี่ยมกันครั้งสองครั้งเนี่ย แล้วก็กลับไป แล้วอีกหน่อยลูกๆเนี่ยพออายุมากขึ้นมากขึ้นจนเกษียณอีกหน่อยก็ต้องมาอยู่อย่างเงี้ย เห็นแล้วก็หวาดเสียวแล้วตกลงชีวิตในเป้าหมายยังไงกันแน่ ถ้าเป็นคนชราที่ไม่มีเป้าหมายชีวิตนะ เหงามาก เปล่าเปลี่ยวเดียวดายมากน่าสงสารมากน่าเห็นใจมาก แล้วพอเป็นอย่างนี้แถมอีกนะ ผู้เฒ่าบางคนเนี่ยออกขึ้นรถเมล์ไปก็ไปติดต่อไปธุระการงานไปอะไรต่างๆของตัวเองบ้างอยู่บนรถเมล์บางทีถือหนังสืออ่านญี่ปุ่นก็จะชอบหนังสือการ์ตูนบางทีเป็นการ์ตูนที่ ไม่ค่อยเข้าท่านะ ที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเนี่ย เป็นเรื่องของทางเพศทางอะไรต่างๆนานาบ้างแล้วบนรถเป็นที่สาธารณะเด็กๆอยู่บนรถก็มีเด็กนักเรียนก็มีอะไรก็มีเขาก็เห็นอยู่ผู้เฒ่าดูอะไรอยู่เนี่ยเพราะผู้เฒ่าไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองคืออะไรเป้าหมายคืออะไรบุญบาปเป็นยังไงไม่รู้ ก็หาอะไรก็ได้ที่ฆ่าเวลาเป็นวันๆไม่สนใจอย่าดีใครจะมองยังไงไม่สนละ แล้วเด็กพอเห็นผู้เฒ่าทำอย่างนี้เป็นไงเอ่ยความเคารพต่อผู้สูงอายุก็ยิ่งลดหายไปอีกเนี่ย มันก็เลยว่าแย่ แต่ผู้เฒ่าที่ดีๆก็มีนะ แล้วถ้าเกิดใครรู้จักใช้ศักยภาพเนี่ยก็ได้ประโยชน์เยอะอย่างเมืองจีนตอนกำลังช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยกำลังต้องการเทคโนโลยีในทุกด้านอย่างมากๆและญี่ปุ่นก็เป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีด้วย ผลคือบริษัทจีนหลายๆแห่งนะ มาหาผู้สูงอายุของญี่ปุ่นที่เกษียณแล้วนี่แหละ แล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆคำว่าผู้เชี่ยวชาญอย่าไปนึกถึงนักวิชาการอย่างเดียวนะผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงหอยมุกเนี่ย พออายุมากเข้าไม่มีใครสนใจเขาอยู่บ้านพักคนชรา มีคนมาให้เกียรติ ให้ความสำคัญกับเขาเห็นว่าชีวิตเขามีความหมายมีคุณค่ามากเชิญเขาไปช่วยถ่ายทอดวิธีการเลี้ยงหอยมุกเป็นไง แค่ไม่กี่คนเนี่ยสามารถเอาเทคโนโลยีหอยมุกเนี่ยนะ ลงไปในประเทศจีนแล้วขยายผลึกไปทั้งประเทศได้เลยเนี่ย เทคโนโลยีเรื่องทำอาหารก็ได้ทำครัวก็ได้ไม่เฉพาะเกี่ยวเรื่องการผลิตเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกอย่างเดียว ผู้สูงอายุที่มากด้วยประสบการณ์เหล่านี้เป็นคนที่มีคุณค่าถ้ารู้จักใช้ประโยชน์จากท่าน เพราะฉะนั้น เราเองเมื่อเริ่มสูงอายุเนี่ยอยู่ที่ตัวของเรานั่นแหละ ขอให้ว่ามีเป้าหมายชีวิตการมีอายุยืนดีอยู่แล้ว แต่ ต้องมีเป้าหมายชีวิตรู้ว่าการที่เรามีอายุยืนยาวไปอีกหนึ่งวันหนึ่งวันยืนยาวเพื่ออะไร กายมนุษย์หยาบนี่สำคัญที่สุด ที่จะเป็นอุปกรณ์ใช้ในการทำความดี ถ้าใช้ทำความดีแล้วเราก็บุญกุศลที่เกิดขึ้นในแต่ละวันเนี่ย จะเป็นเสบียงติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติแต่ละวันให้ได้ให้ทาน รักษาศีลแล้วทำสมาธิภาวนาอย่างนี้แล้วก็ทุกวันที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยคือวันที่มีคุณค่าและมีความหมาย ผู้เฒ่าเองที่มีเป้าหมายชีวิตอย่างนี้นะหน้าตาจะผ่องใสชีวิตจะมีความสุขจะไม่ใช่อยู่เพื่อรอ วันตาย แต่อยู่เพื่อสร้างบุญสร้างบารมี ทุกๆวันที่ผ่านไปเนี่ยจิตใจแช่มชื่นแล้วก็เบิกบานจะหลับหลับอย่างเป็นสุขว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้สร้างสมบุญกุศล ทั้งให้ทานทั้งการรักษาศีลแล้วก็เจริญสมาธิภาวนา พอจิตแช่มชื่นจิตผ่องใสอย่างนี้ปั๊บเนี่ยโอ้มีความสุข แล้วจะสามารถเอาศักยภาพที่เราเองอยู่ในตัวเนี่ยมาทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้อีก ใครเข้าใกล้ผู้เฒ่าอย่างนี้แล้วเราก็สงบเย็น มีความสุขลูกหลานก็อยากมาเยี่ยมมาหาไม่ใช่เจอทีไรก็บ่นทุกทีไม่ใช่ มาถึงปั๊บเนี่ยเจอแต่รอยยิ้มเจอแต่คำแนะนำที่ดีทุกอย่างก็จะลงตัวหมดเลย งั้นเราเองแม้ว่ายังเพิ่งวัย20 30 40 50ก็ตามยังไม่ถึง60ก็ดีนะ เริ่มเตรียมตัวเราเองได้แต่วันนี้ไปรอ60บางทีมันปรับตัวยาก ว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายชีวิต รู้ว่าคนเราต้องเวียนว่ายตายเกิดไปตามกฎแห่งกรรมในวัฏฏะสงสาร เราจะเกิดมาดีไม่ดียังไงขึ้นอยู่กับบุญกับบาปที่เราเองสร้างเอาไว้ เพราะฉะนั้น ระหว่างที่ทำงานทำการในวัยแข็งแรงเนี่ยต้องรู้จักการสร้างบุญไปด้วย ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำไปด้วย อย่างนี้แล้วก็สังคมไทยจะเคลื่อนตัวสู่ความเป็นผู้สังคมสูงอายุยังไงเนี่ยเราจะมีความเชื่อมั่นมั่นใจตลอดว่าเราจะเป็นผู้หนึ่งที่ มีความสุขแม้ในสังคมสูงวัยเป็นผู้ที่ไม่เป็นห่วงเป็นตัวถ่วงเป็นภาระสังคมแม้อายุมากขึ้นแล้วเราจะเป็นคนหนึ่งที่ทำให้สังคมนี้สว่างไสว สังคมสงบร่มเย็นแล้วเป็นสังคมที่ดีงาม เจริญพร